สวัสดีครับ และนี่คือเต็นท์เฮียกุ่ย เราคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถมือสองโดยเฉพาะรถ 4 wheel drive อย่างที่เห็นนะฮะนี่คือ กองทัพ ซูซูกิคาริเบียนตู้ปลา นะฮะโดยเต็นท์เฮียกุ่ยนะครับ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่นะฮะนี่คือส่วนหนึ่ง แล้วก็ประวัติของเราเนี่ย ทางเต็นท์ขายไปแล้วมากกว่า50 คันขึ้นไปนะฮะหรืออาจจะ100 คันก็ได้ เราเน้นคุณภาพนะครับแล้วเรามีความเชี่ยวชาญในรถ แนว 4 wheel drive นะครับโดยเฉพาะขับเคลื่อน4ล้อ ยุคนี้ ทำงานเหนื่อยๆนะฮะมีรถแนวท่องเที่ยว เที่ยวภูเขาเที่ยวทะเล ดูธรรมชาตินะครับกับ รถยนต์แนว จิ๊บ นะฮะ 4 wheel drive ไปได้ทุกที่นะครับ ถึงทุกทางนะ สุดยอดของ รถอเนกประสงค์ที่จะนำพาท่าน ไปท่องเที่ยวได้ ทั่วไทย ซูซูกิคาริเบียนตู้ปลา สนใจเชิญรับชมได้นะครับมาทดลองขับแล้วก็มาชมรถได้ที่เต็นท์เฮียกุ่ยรามคำแหง 159 เรามีตั้งแต่แบบเดิมๆธรรมดานะฮะสีขาว แบบแต่งสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะมียกสูงยางใหญ่แล้วก็อย่างที่เห็นอยู่2คันข้างเฮียนี่นะฮะสีน้ำเงินกับสีดำ ส่วนคันสีเทา จะเป็นตัว แต่งแบบครบๆนะฮะพร้อมลุยเลยมีวินไฟฟ้าด้วยส่วนคันสุดท้ายตัวนู้นนี่พิเศษ เป็นรถปลดประจำการทหารนะฮะสีเขียวเดิมๆนะฮะ renovate ใหม่ทั้งคันนะครับ เรียกว่าซูซูกิจิมนี่นะเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับตัวนั้นนี่ เรียกว่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเพราะว่ามีการเอาไปตกแต่งแต่ว่าของเฮียนี่จะแบบแต่งแบบ standard นะฮะอย่างที่เห็นอยู่ ตัวสุดท้าย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว standard สีขาวนะครับ พิเศษของตัวสีขาวตัวนี้คือ เป็นตู้ปลาที่ประตูหลังเปิดแบบ ตู้กับข้าวชิ้นเดียวนะฮะเดี๋ยวจะไปดูในรีวิวก็ได้ เพราะปกติเนี่ยเวลาเปิดประตูหลังเนี่ยจะเปิดแบบด้าน2ชิ้นด้านข้างแล้วก็พับขึ้นด้านบน นะฮะตัวนี้ก็เป็นแบบ two-tone สีน้ำเงิน สวยมาก แต่งแบบ เรียกว่า ออฟโรดเลย หลังคาขาวมี rack อยู่ด้านบนด้วย สวยยางใหม่ๆกิ๊บๆนะแม็กสีขาว ตัวนี้สีดำนะ แต่งคล้ายๆกัน แต่กันชนนี่รองรับ เพื่อที่จะใส่วินช์ ไฟฟ้าได้ ยางนี่ดอกเต็มๆทุกคัน มี snorkel มีการ์ดกันกระจก การ์ดเหล็กนะฮะ ยกสูงมาเรียบร้อย ตัวนี้นี่ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็น ตู้ปลาเหมือนกัน นะครับมีวินส์ไฟฟ้านะฮะ แล้วก็สปอตไลท์ครบหมด ยางใหม่ๆกิ๊บๆเลย เครื่องยนต์ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีหัวฉีดของวีทาร่านะครับเป็นหัวฉีดด้วยแรงด้วยนี่ พวงมาลัย power นะฮะครบๆและคันสุดท้ายไกลๆนี่กล้องอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวไปดูในรีวิว จิมนี่สีเขียวเดิมทหาร แบบที่เดียวกับ ประจำการไว้เลย renovate ใหม่ทั้งคันเครื่องยนต์ เป๊ะๆนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นแบบกระจัง7ช่องแบบจิ๊บนะครับนอกนั้น สารตั้งต้นมาบางๆนะครับแล้วก็ทำสีทั้งภายในภายนอกใหม่ทั้งคัน เบาะภายในคอนโซลแผงประตูเป็นของญี่ปุ่นนะ คร่าวๆอย่างนี้ ตามนี้ไปก่อน นะครับสนใจคาริเบียนเอาแบบ ซื้อไปแล้วไม่ต้องไปวุ่นวายตัวถังสวยๆ ต้องที่นี่ เต็นท์เฮียกุ่ยตลาดรถยนต์มหานคร ยินดีต้อนรับครับ